พี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระเนาะ มื้อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เฮามีศาลพระภูมิอยู่เฮือนอยู่ซานจั่งซี้ก็พี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งเนาะ ที่เฮานับถือเพิ่น เชื่อว่าถ้าเฮาบูชาเพิ่น เฮาก็สิมีอยู่มีกิน เพิ่นก็สิปกปักรักษาให้เฮาทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง จั่งวันพระมื้อนี้แม่นบ่ พ่อใหญ่ยายธรเราก็สิมีน้ำดื่ม น้ำแดง แล้วก็อาหารค่ะพี่น้อง ของหวานเนาะ มีข้าวอันเอียงเกาะ ข้าวหวาน
ใส่น้ำตาล
ข้าวใส่น้ำตาลซื่อๆนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ขนมที่เราซื้อมานี่นะพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเพื่อที่ว่าเฮาได้กินอยู่ เพิ่นได้กินอยู่เต็มอิ่มเต็มหยัง เฮาก็สิได้หาเงินเจริญรุ่งเรืองค่ะ บัดนี้ยามมื้อแลงเฮาก็สิมาจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นอีกเด้ บัดนี้พี่น้องนี่นะ วันพระวันศีล บ้านผู้ใดมีศาลพระภูมิเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหากินฝืดเคือง หากินบ่อันนี้ก็ได้ เฮาก็เฮ็ดไว้ค่ะพี่น้องนี่นะ เพื่อความสบายใจ เพิ่นได้กินอยู่ กินอิ่มกินเต็ม เพิ่นก็ดูแลให้เฮาหาเงินหาคำมันๆคือกันล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ